สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Digi Dominion นะครับก็เป็นเกมดิจิมอนมือถือนะก็หลังจากที่ลงตัวอย่างไปก็มีผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยมาเล่นกันต่อนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแจกโค้ดกันนะครับมีโค้ดฟรีอยู่ห้าโค้ดนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละโค้ดเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะโอเคผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยเลยกันนะครับผมสำหรับใครที่ตามกินเลยครับผมได้ทำ playlist ไว้ก็สามารถรับชมใน playlist ใต้คลิปกันได้เลยนะฮะหน้าช่องหรือท้ายคลิปก็ได้นะครับผมอ่าโอเคก็สำหรับโค้ดที่จะมาแจกกันในวันนี้นะครับมีอยู่ด้วยห้า หกโค้ดด้วยกันนะฮะก็วิธีใส่โค้ดเนาะวิธีใส่โค้ดเรามาดูกันนะครับไปที่ตัวละครนะฮะแล้วไปที่ setting นะครับแล้วก็จะมีคำว่า activate activation code นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ตามกันเลยนะพิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำอ่า text แปะไว้ใต้ description แล้วกันเผื่อใครจะก๊อปมาวางได้เลยอะไรอย่างประมาณนี้เนาะอันนี้ผมเล่นในมือถือเนาะผมก็ก๊อปไม่ได้นะฮะอ่ะโค้ดแรกกดรับไปเลยครับประมาณนี้นะก็รางวัลเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปในซองจดหมายเนาะเราก็ไปรับที่ซองจดหมายได้นะครับถัดไปนะฮะผมตามนี้เลยนะผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะกราฟิกภาพเนี่ยค่อนข้างสวยและอลังการมากๆนะเป็นเกมมือถือที่ภาพค่อนข้างดีนะครับผมเป็นเกมดิจิมอนอีกเกมหนึ่งที่พัฒนากราฟิกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะผมให้คำว่าดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้กราฟิกยังไม่ถึงเลยนะฮะโอเคอันที่สองจบนะฮะโค้ดถัดไปนะครับผมไปเลยจริงๆจะลงคลิปตั้งนานแล้วแหละเกมนี้นะครับผมก็ดูท่าทีของน้องๆก่อนนะครับก็มีหลายคนเหมือนกันที่อยากจะให้ทำต่อนะคือเกมนี้มันยังไม่รองรับภาษาไทยแต่ว่าอันไหนที่ผมแปลได้เนี่ยผมจะแปลให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็มาเล่นไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมามากมายนะส่วนใหญ่จะเป็นอ่าเว็บต่างประเทศที่เขาเล่นกันนะครับคนไทยยังไม่มีใครทำนะโอเคสามนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าดิจิมอนมันอาจจะไม่ได้เด่นเท่าโปเกมอนหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่ามันก็เป็นเกมในตำนานเนาะเออลองดูแล้วกันนะเปิดใจนะครับเล่นเกมอื่นกันบ้าง <laughs> นะครับผมไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถูกไหม วี ซี แปด เอ็กซ์ นะครับ ยู ดับเบิลยู คิว โอเค ผมฆ่าไปตัวหนึ่งขอขออภัยด้วย พิมพ์ยาก โอเค ต่อไปครับ โค้ดที่ห้าแล้วนะครับผม อ่า โค้ดที่ห้าครับ แจกโค้ดตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นเลยนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกกาชาต่างๆแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถ้ากาชาก็ไปสุ่มมาพร้อมกันเลย โอเค ต่อมาครับโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับผม โค้ดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวถ้ามีมาเพิ่มนะ ก็จะมาอัปเดตให้กันอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะ สำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิป gameplay นะครับ สามารถรับชมได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิป gameplay ไว้ใต้คลิป หรือดูที่หน้าช่องได้เลยนะครับผม จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันน่าเล่นหรือเปล่า Activate Error เปลี่ยนตัว K เป็นตัวใหญ่นะครับ เมื่อกี้พิมพ์ผิด อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ของก็ไปอยู่ในซองจดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เราไปดูที่ซองจดหมายตรงนี้ขวาบนนี่ครับ อ่าสิ่งที่เราได้มามีอะไรบ้างครับผม ก็นี่ครับ มีในส่วนของอ่าเพชรนะครับ เพชรฟ้า สองร้อยแล้วครับ มีทองให้แสนหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มี Digi Freeze นะครับผม เป็นเอาไว้ให้ มันจะเป็นอะไรอะ Digi Freeze Capsule Egg System นะครับ อ่ะ รับไปเลยนะ หนึ่งอัน นี่ ต่อมา รางวัลอีกถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเพชร ห้าร้อย นะ โหแจกเพชรเยอะมากครับ แล้วก็กระป๋องนี่ครับ Digi Freeze นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Digi Freeze ไว้ทำอะไรเนาะ ต่อมาครับรางวัล Discord นะฮะ เหมือนกันเพชร ห้าร้อย ครับ แล้วก็โหแจกเพชรเยอะมากอ่ะ เมื่อกี้ก็ห้าห้าห้าพันสองอะนะ กระป๋องนี่เป็นสิบแล้วนะโหแจกเพชรฟ้าเยอะมากเลยอ่ะนะครับ อ่ะ ต่อมานี่ครับแจกเพชรฟ้าอีกแล้วนะครับ โอ้โหพันห้านะ แจกพันห้าร้อยเพชรแล้วนะครับผม โอ้โห สองพันเพชรแล้วนะครับผม แล้วก็ Key of Paco นะครับผม เอาไว้ใช้ใน Adventure Treasure Hunt นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ โอ้โห ต่อมาครับ แจกเพชรอีกแล้วนะ โอ้โห เบ็ดเสร็จแจกเพชรเยอะมากเลยนะครับผม เนี่ยที่ได้รับมาเนี่ยก็เท่าไหร่แล้วสอง เจ็ด พันสอง พันห้า พันเจ็ด สองพันสอง โอ้โห แจกเพชร สองพันสองร้อย นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะ ก็สำหรับนะฮะ กระป๋องที่เราได้มาเนี่ยนะครับ มันคือกระป๋องสุ่มกาชานะฮะ นี่ครับ ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นอันนี้นะ เรามีกระป๋องทั้งหมด สิบหก นะฮะ มันจะมีการอ่าสุ่มทีละหนึ่งทีละสิบ แล้วก็มีกระป๋องทองตรงนี้นะฮะ ผมมองเป็นกระป๋องอาหารแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เพชรเนี่ยนะครับ มันจะเสียอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด นะฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบว่าทีละสิบแล้วกันนี่ครับ ก็จะมีโอกาสได้รับอะไรบ้างล่ะนะครับ โอ้โห ตัวเท่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ คือผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าแต่ละตัวมันมันชื่อว่าอะไรบ้างนะ แต่ว่ามันจะมีโอกาสได้รับอยู่นะฮะ ก็จะมีตัว Openimon O Openimon นะครับผม ตัวนี้ก็มีโอกาสได้รับเป็นเรทเพิ่มขึ้นนะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ครับ มีให้เลือกด้วยนะ บอลดำ บอลอะไรเนี่ย มีเยอะนะครับ มีให้ดูเยอะมากอะนะครับ อ่ะ เรามาลองดูกันนะครับผม จัดไปนะครับ สิบครั้ง ไข่ดำ ไป เฮ้ย โอ้โห มีซ้ำครับ โอ้โห มีร่างเด็กด้วยนะฮะ มีเดวิมอนตัวหนึ่งนะ เป็นร่างตัวใหญ่นะครับผม สองตัวนะครับผม อ่า นี่ครับ รับของรางวัลด้วยนะครับ ที่มีหัวใจเนาะ ที่เหลือก็มาสุ่มกันเพิ่มได้นะฮะ ตรงนี้ อันนี้คือเป็น อ่า วี ไอ พี นะครับผม อ่ะ โอเค ก็แจกของค่อนข้างดีนะครับผม อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่ก็รับโค้ดไปสุ่มกาชากันได้เลย แล้วก็มีเพชรอีกมากมายนะครับผม โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม
黒い歯車でファイル島を
See you again สวัสดีครับ นี่ไงตัวใหม่อย่างเท่อะ
黒い歯車で
น่าอย่างเท่เลยครับ
ファイル島を折ってやる。